กัด คือกลัวเดินเดินไปอยู่แล้วเจอร่องน้ำลึกเข้าอะ จมหายมิดเลยนะ อันตรายมากเลยนะอย่างเงี้ย ทุกคนดูตรงนี้ยังเป็นนาน้ำท่วมอยู่ เพราะว่ามันติดกับ ลำน้ำ แต่ประเด็นคือ ทางลง โอเคเจอทางลงแล้ว อนุญาตลง มันอยู่ติดอย่างเงี้ยมันน่าจะมีตัวอยู่แหละ เฮ้ยอย่าบอกเฮ้ยหลุดปะหลุด เฮียเฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุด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  ตายแล้วตายแล้ว แล้ว เห็นปะมันมี มันมี มันมี เข้าแก้มเลยแก้มแตก ประเด็นคือเอาไว้ตรงไหน จะเอาไว้ยังไงดีวะ คือกลัวเดินเดินไปอยู่แล้วเจอร่องน้ำลึกเข้าอะ จมหายมิดเลยนะ อันตรายมากเลยนะอย่างเงี้ยอย่าไปตกหลุมบนินนะเหี้ย จังไรเลยนะหลุมบนินเนี่ย ใหม่มันสวยจริงตรงเนี้ย ดูดิ ถ้าไม่ติดว่ามึงไม่รู้ตรงไหนลึกตรงไหนตื้นเนี่ย มันโคตรสวย เป็นความสวยที่อันตรายเหี้ยๆเลย เป็นหมายที่สวยและอันตรายเหี้ยๆ กัดสักทีดิวะ พี่วัดตึงๆให้ <sighs> กัดสักทีดิน้อง พี่ขอสักที ตัวไซโลไม่ได้ขออะไรมากเลย ไซโลตึงๆนะน้อง นะ พี่ไม่ต้องการอะไรมากนอกจากไซโลตึงๆ ทุกคนดู เราข้ามมาอีกฝั่งนะ แม่ก็ยังดูสวยเหมือนเดิมฝั่งนู้นอ่ะเป็นเหมือนกันเลย เป็นหญ้าๆแบบเนี้ย เดี๋ยว เดินลงไปอีกหน่อยน่าจะมีคนมาตีบ่อยแล้วแหละ แถวเนี้ย เดี๋ยวดูดิมันจะมีปลากัดเปล่า เพราะว่ามันเป็นลำน้ำอ่ะ มันต้องมีปลาเข้าอยู่ตลอดอยู่แล้ว ปลาใหม่ปลาเก่าปลาเคยโดนแล้วอะไรบ้าง เดี๋ยวลองขยับ ไปตรงนี้โอ้ยเชี่ย ทางขนาดนี้ มันมีคนไถไปก่อนกูแล้วแหละ แต่ก็ต้องลองอ่ะ เพราะว่ามันเป็นลำน้ำปลามันเข้ามาตลอด มีคนเอาไปก่อนกูแล้วขนาดเนี้ย แต่ก็ต้องลองดู เผื่อโชคดีได้ไซโล เล่นกระสูบได้เปล่าวะ อุ้ยน้ำลึกนะเนี่ย ลึกนา ลึกอยู่นา มืดละ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะ จบไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะตีต่อเรื่อยๆ แล้วก็รอตามารับนะ วันนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวเอง ถ้าออกมาไว ถ้าออกมาจากจุดที่เราไปตีชะโดกันนะ ไวกว่านี้น่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่ ไม่ก็ถ้าออกมาจากไอ้คลองตรงนั้น ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย